งามแห่ แม่แก้มเป็นแสงช่างงามบาตา เจ้างามบ่มีเหตุผล จักคนหรือว่านางฟ้าบอกได้คำเดียวว่างาม
ดูรถให้ค่ะพี่
ดูรถอะไรครับ
อ่าช่วยแนะนำหน่อยค่ะเป็นแบบไหน
อ๋อที่แบบผู้หญิงขับนี่อ่ะอ๋อก็มี S พันขี่ง่าย
อ๋อพี่พอดีพี่ลืมรูดซิปอะค่ะ
S พันขี่ง่ายหน่อย
ค่ะ
เชิญครับเชิญครับ เชิญเลยครับก็มีพวก S พันพวกอะไรเงี้ยรถจะเป็นแบบสำหรับผู้หญิงนะฮะ
อันนี้บริการนะคะ
แล้ว อะไรฮะ
บริการแล้วค่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องกัดอะไร
นี่ถ้าพวกนี้ขี่ง่ายเลยนะครับ โอ้โหสำหรับเหมาะสำหรับผู้หญิงเลย ดูแบบอันนี้ดูเป็นสดหรือไฟแนนซ์ดีครับ
สดค่ะพี่
สดเลยครับอ๋อ
ปกตินะ
สดก็ถ้าเป็นอันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ปีเป็นปี19ครับ19รถสวยครับผมสวยมาก
พี่พอดีเหมาะเลยใช่ไหมคะ
เหมาะเลยครับผมสวยเลยครับ ถ้าอยากได้คันนี้เดี๋ยว ปกติเราราคาเท่าไหร่
ปกติไม่ค่อยได้ลด ปกติไม่ค่อยได้ลดอยู่แล้วพาผู้ชายมาดู
ปกติไม่ค่อยลด อ๋อ อันนี้ผมขายอยู่59นะครับ ถ้าน้องเอานะครับ
599
ผมก็ไม่ลดครับ599นะครับ มีส่งให้ฟรีมีเปลี่ยนเครื่องให้นะครับนะจบเลยไหม
จบเลยค่ะพี่
เอาคันนี้นะโอเคไป
หน้างานไม่ลดแต่หลังไม่ไม่รู้
โอเคได้อ่ะไปเอารถไปเช็ค เดี๋ยวน้องเขามาจัดให้ฟัง